กาบมันหลายโพดบ่ออกมันก็มันนั่นเด้ น้ำบกเลยพี่น้องเกือบบกเนาะใส่น้ำหลายเติบ สลีมันก็บ่ได้นำปานใด โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อ โดยมาพบพ่อกับน้องราตรีพี่น้องส่วงแรงๆหน่อยหนึ่งพี่น้องเลยเนาะโดย ก็ อันกินตำพี่น้องกิน <laughs> ตำบักหุ่งเนาะกินอยู่เฮือนนี่แหละพี่น้องเลยหลังจากที่ว่าจูดถ่านนี่ยังแล้วนะ ตอนแรกพี่น้องพอดีไปตลาดเนาะตอนแรกว่าสิไปหาซื้ออันมะกล้วยให้แม่เฒ่า บัดไปฮอดผัดบ่มีพี่น้อง หายากเนาะมะกล้วยหอมหั้นนะมันบ่อยากมี ก็เลยได้ซื้อมักสลีมาต้มพี่น้องเพราะว่าเราไปตลาดก็ไกลเติบหั้นนะ บ่ฮู้ว่าสิซื้อหยัง แบบหาถุงมือก็บ่ได้เพิ่นอยากมากินกับข้าวแต่มันหายากเนาะพี่น้องเลยบ่ได้ เลยสิมาดังไฟต้มสลีบัดนี้จ้ะ ซื้อสลีมาอัน 10 20,000 เออ18,000พี่น้อง สิมาต้มใส่อันนี้เนาะ บ่ได้ต้มใส่เตาแก๊สต้มใส่ หม้อถ่านนี่แหละ มื้อนี้สิมาต้มเอ้า ว่าเป็นขายตลาดมันสิขายถือพี่น้องเป็นสลีอันนั้นสลีเหลืองนี่แหละ ตอนนั้นเฮ็ดสลีห่อกาบแต่ว่าอันนี้ทำ แบบหลายอย่างแฮงก็เลยบ่เฮ็ดต้มเอาซะว่ามันสิง่ายกว่า มาดังไฟก่อนเนาะ นี่มันสิเป็นไม้อ้อยพี่น้องเป็นไม้มันต้องมีไม้อ้อยมันจังติดง่ายเนาะ ใส่ไม้อ้อยเนาะ เดี๋ยวได้ ขึ้นมาดังไฟก่อน ลมแห้ง นี่ มีแนวอ้อยเนาะมันจึงติดเพราะว่าเอาดังใส่อันนี้ เฮ็ดเวียกอิหยังแล้วก็อยู่เฮือนพี่น้องยังบ่ทันได้ไปไสเลยเนาะ เฮ็ดเวียกอยู่เฮือนช่วงนี้ค่ะ คือสิติดอยู่ดอก สาลีกับพี่น้องทงยางขาด ป้ารุดออกไปเลย เบิ่งก่อน ได้หาผักเนาะ มันก็ดีกว่าเขาซื้อเพราะตัวเพิ่นต้มขายนะพี่น้องมันสิได้หน่อยกว่านี้แล้วก็แพงนี่ อันนี้เขาซื้อมาต้มกินเอง ไฟก็ติดอยู่ดอกเนาะ เอาอันนี้มากัน เด้ ยันบ่เห็นเนาะ เอาหมอมาก่อน เอากาบนี่ออกมันก่อนค่ะออกบ่หลายดอก กาบมันหลายโพดบ่ออกมันก็มันนั่นเด้ กาบมันหนานะพี่น้องของเขา ต้องลอกกาบมันออกก่อน ลอกออกซ้ำนี้ก็พอแล้วเนาะ ต้มกินเองมันก็อิ่มกว่าพี่น้องเพิ่นขายนะ ผักหนึ่งนี่ประมาณ 8,000 กีบพู้นแหละ มันก็แพงกว่าแต่ว่าอันนี้เขาซื้อมาต้มมันก็ได้กินหลาย แม่เฒ่าเพิ่นก็มักกินอยู่แต่ว่ามันก็กินบ่ได้เนาะเพิ่นบ่มีแข้ว ยำบ่ได้หั้นนะ ได้หาผัก 18,000 พี่น้อง 18 19,000 นี่แหละ ไปเลือกเอาเอง ค่ำมาแล้วก็เริ่มหนาวเนาะเว้นนี่ก็แดดแดดตอนจูดทาน กาบมันหลายพี่น้อง อากาศหนาวนะเพิ่นสิปิ้งกินเนาะ จี่กินกะแซ่บ มันสิหอม ต้มกะมันสิเป็นคนละรสชาติ เดี๋ยวเอาฟอยไปจูดตอนเช้าพี่น้อง มันบ่ลมจั่งจูด ตอนแลงนี่เริ่มลมแล้ว จูดบ่ได้ดอก เอาไปล้างก่อนเนาะ สิเอาไปล้างพี่น้อง บัดนี้กะสิใส่น้ำมาต้มเนาะ ไฟติดแล้ว นี่มาใส่น้ำเนาะ โอ้ ยังล้างถ้วย ล้างหม้อก่อน ดำหมดแล้ว ล้างมันก่อนจั่งไปต้มเนาะ เพราะว่ามันจั่งบ่เปื้อน ข้างนอกมันนี่แหละ กาบมันข้างนอกนี่มันคือสิบ่เปื้อนดอก ใส่เหลือง มันก็เป็นแมงบางอันกะ พอดีพี่น้อง น้ำกะใส่ ต้องใส่หลายกว่าเนาะ เอาไปต้มก่อน มาล้างถ้วยต่อพี่น้อง ค้างไว้ก่อน แช่ไว้วางเที่ยงนี่แหละ เพื่อมันสิฟดเนาะ สิมาล้างหม้อ ใส่บ่หลายพี่น้องใส่น้อยเดียว มันบ่ได้เปลืองปานใด เอาไปกวบน้ำมันเนาะมันเลยเป็นมันเลยเอามาล้างแทนกับบนเปื้อน เวลาทอดแล้วน้ำมันมันเต้น ลืมแล้ว มาล้างบอนมัน แล้ว มาแสไว้แต่ก็มาล้างพี่น้อง แสไว้แป๊บเดียว หากะข้างใส่พี่น้อง ไฟมันก็แห้งอยู่เนาะ เดี๋ยวสิหาเนี่ยมาปลุก หาพักพี่น้องทั้งเบิด ก็ถือว่าหลายเติบเนาะ เอามาต้มเองเฮาพี่น้อง ใส่ไผ่ถ่านนี่แหละ เดี๋ยวสิเอาเนี่ยมาอัด บรรยากาศมื้อนี้แดดเด้อพี่น้อง ใบไม้หล่นเบิดแล้วพี่น้องไอ้ฮอดยามมันหล่นอีหยังเบิดแล้ว ปลูกฟักพี่น้องทางนี้ก็ได้ ยังบ่ทันขึ้นเนาะ มันขึ้นน้อยเดียว เอาเนี่ยมามุงไว้แต่มันยังบ่ทันขึ้นกะ โอ้ถ่านกับควันอยู่พี่น้องทางนอกก็ได้ จูดเช้านี่แหละ พักในการแมลงเพื่อจังฮดเนาะเพราะว่าตอนเช้าเราบ่ได้ฮดเด้ฮดขาดแรงแล้วก็ตอนเช้าบ่ได้ฮด เด็ดกินอยู่พี่น้องไอ้ผักกะโอ้มื้อแท้ เด็ดกินกับตำหมักหุ่งเนาะ พอได้กินแบบผักหอมป้อมอีหยังนี่เฮากินกับตำบักหุ่งอิหยังก็ได้ มีผักกาดอิหยังอะไรพี่น้องพอกินได้แถวนี้ จูดแล้วมันก็ควันอยู่แบบนั้นแหละพี่น้องบัดนี้ก็ จูดแล้วมื้อเช้านี้เนาะ แล้วก็ตักน้ำฮดอีหยังอะไรพี่น้องฮดน้ำมันก็ หลายมือเติบแล้วเพื่อสิใหม่เนาะขี้เลื่อยเก่าพี่น้องโดย อยู่เฮือนพี่น้องมื้อนี้ก็แม่เฒ่าเพิ่นก็อัน เบิ่งข่าวอิหยังอยู่ในพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่ได้อยู่นอก น้องอาตีก็เลยต้มสลีพี่น้องซื้อมา ในราคาถูกเนาะพี่น้องถูกๆเพิ่นขายเลย ตลาดเช้าแต่ว่าสวยแล้วเพิ่นก็เลิกเมื่อหั้นนะ ถ้าเบิ่งตอนมันสุกพุ่นแหละพี่น้องแต่ว่าอันนี้ก็ยังบ่ทันผดซ้ำเนาะ โดยถ้าเบิ่งตอนผดพี่น้อง ผดเรียบร้อยพี่น้องโดนเติบแค่จักนาทีเนาะบ่ได้ตั้งไว้ เบิ่งพี่น้องว่า น่ากิน <laughs> เบิ่งก่อน น้ำบกเลยพี่น้องเกือบบกเนาะใส่น้ำหลายเติบสลีมันก็บ่ได้นำปานใด คือสิสุกแล้วบ่จ๊ะ ผดคักๆเนาะ รวมเบิดพอดีเป็นหาพักนี่แหละพี่น้อง ประมาณ10 18บ่19นี่แหละ ถ้าว่าเขาไปซื้อตัวอันเพิ่นต้มแล้วนี่ก็ผักหนึ่ง8,000พี่น้องถือว่า มันก็คุ้มกว่าเนาะคุ้มหลายเท่าเลยแต่ว่านี่เขาก็ไปซื้อเองแต่ก็ได้กินหลายเนาะ จับก็ได้พี่น้องพอดีอุ่น ผักใหญ่ๆเนาะ ต้มใส่น้ำตาลเนาะของเราตีนะ แต่ว่า เดี๋ยวเขาใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้ มันมีหลายสูตรของมัน บางทีเพิ่นต้มขายเพิ่นก็ใส่พี่น้องบางคนก็บ่ได้ใส่แบบผู้พาเอานะ แต่ว่าอันใส่มันก็สิรสชาติแซ่บหวานๆนี่แหละ เดี๋ยวมาเบิ่งใกล้ๆ พี่น้องโพดคักเลย ใส่น้ำหลายเติบเนาะ บกอยู่แล้วนี่ เออแนวขีบก็มีเขาบ่เอาซ้ำ ขีบเอาก็ได้มันจังบ่ฮ้อนเนาะ ผักใหญ่ได้อพี่น้อง ดิมีตัวนี้แห้งใหญ่คัก เฮ็ดสลีฮอกกาบนั้นได้หลายเติบอันนี้แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดเนาะเพื่อที่ได้กินพี่น้องก็เลยว่าบ่ได้เฮ็ด มีกระทกกะทิอีหยังใส่นำ มาปรุงก่อนพี่น้อง มันสุกแล้ว ทอดแห้ง ชำนาญในการปรุงว่าซ่านบ่ใส่ของอันนั้น เสิร์ฟขึ้นมาแบบนี้เลย ว่าตัวนี้แห้งใหญ่ ไปซื้อก็เลือกพี่น้องใครเดี๋ยวคนบ่หาย <laughs> เลือกเบิ่งว่าทางในมันสิเป็นจังได ผักใหญ่แฮง โอ้โห ต้มใส่ถ่านเลยพี่น้องหม้อเตาธรรมดาเนาะบ่ได้ใส่เตาแก๊ส มันสุกไวอยู่แต่ว่ามันสิบ่แซ่บเนาะ เกือบ เบิ่งสีมันก่อน ตัวใดก่อนเนาะ โอ้ฮ้อนฮ้อน พี่น้องเป็นตาแซ่บแฮง ในพอดีงามเนาะบ่ได้อันนั้น แบบบ่ได้ว่องทางใดเลย แบบนี้เลย ข้าวโพดเนาะพี่น้องทางลาวเฮาสิเอิ้นว่าสาลี มักสะลอยก็สิน้อยๆกว่านี้อันนี้แต่ว่ามันใหญ่เพิ่นเอิ้นว่าสาลี เฮ็ดได้หลายอย่าง ร้อนมากๆฮ้อนแท้นี่ มันแกะบ่ได้ มันฮ้อน จับแบบนี้ก่อน มันแกะบ่ได้เนาะ กลิ่นหอมแฮง คือว่าใหญ่เติบเด้อพี่น้อง แต่ทางนี้มันอยากเหียนๆหน่อยหนึ่งเนาะ เพิ่นขายเป็นกองใหญ่แฮงแบบสำหรับผู้อันหับซื้อไปขายหั้นนะ มันก็ถือว่าได้กำไรอยู่เพราะว่าเพิ่นขายบ่แพงเนาะมันเป็นตลาดเช้านั่นแหละพี่น้องแต่ว่าเฮาไปสวยบ่ได้หยังซ้ำได้แต่สลีนี่ พอดีได้ หาผักพี่น้องผู้ เต็มซามน้อยเนาะพอดีแซ่บเลย ก็สิไว้กินนั่นแหละพี่น้อง ไม่เท่าเลยกินได้อยู่แต่ว่ากินได้บ่หลายเพราะว่ามันแข็งเนาะบ่มีแขว สุกแล้ว มันฮ้อนเนาะ ปะให้มันเย็นก่อน แซ่บแฮงพี่น้อง หอมเนาะสีสัน เหลืองๆ เอาไปปิ้งกินก็แซ่บมันสิหอมเนาะหรือว่าเราต้มมันอยากกินไว <laughs> เดี๋ยวเผากิน อันนี้ ยังหอนอยู่พี่น้องเลย ถ้าให้มันเย็นก่อนเนาะ สุกเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องบัดนี้ก็เอาขึ้นมาไว้เทิงก่อน ต้มมักสลีพี่น้องยามแลงเนาะต้มถ่านอีหยังแล้วแล้วก็พอดีมาต้มสลีไปตลาด ตอนแรกไปซื้อมะกล้วยให้แม่เฒ่าเพิ่นบ่ได้นะพี่น้องหลายมื้อเลยเพิ่นอยากกิน แต่ว่ามันบ่มีคือสิ อัน ด้นๆยังมีเทื่อหนึ่งเนาะส่วนหลายสิมีมะกล้วยน้ำ ฝั่งไทยเพิ่นสิเอิ้นว่ามะกล้วยอันน้ำว้าเนาะแต่ว่าบ้านเฮาก็เอิ้นมะกล้วยน้ำนั่นแหละแต่ว่ามะกล้วยหอมก็คือสิเอิ้นคนละอย่างบ่หรือว่าจังใด โดยมันบ่มีพี่น้องก็เลยว่าซื้อสลีมาต้มกิน มันก็บ่ได้แพงเนาะ โดยเอาพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปเด้อพี่น้องถ้าพบพ้อคลิปหน้าโดย จากคลิปนี้ก็ไปแล้วเด้อพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดี